ก่อนจะว่ากันต่อไปคุณรัชนีช่วยปรบมือหน่อย
ค่ะ ปรบมือ
ปรบมือนะครับ
ปรบทำไมอะคะ
ก็เป็นการปรบมือให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
อ๋อค่ะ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 
เจ้าหน้าที่ทุกคนรวมถึงพวกเราเองด้วยนะครับที่ช่วยให้ประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นของโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มคลายล็อกไปหลายๆเรื่องแล้วนะเกือบจะเรียกว่าใช้ชีวิตได้
อืม เกือบปกติแล้ว
100% แล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าอีกหนึ่งตัวช่วยนะฮะท่านผู้ชมครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ ก็ นี่ครับเขาผู้นี้ฮะ
เขาคือ
ไปรษณีย์ไทย
ว้าว
ทำไมล่ะครับเขาเป็นผู้ช่วยคุณหมอครับ
อืม
ส่งเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือให้กับบุคลากรทางการแพทย์
เหรอ
นับตั้งแต่เกิดโรคระบาดส่งฟรีด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่คิดค่าใช้จ่าย
โอ
ต้อนนี้แม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแต่ว่ากาดก็ต้องไม่ตกไปรษณีย์ไทยก็พร้อมส่งต่อขยายเวลาบริการยิ้มสู้โควิด -19 ไปอีกนะครับถึงวันที่
ค่ะ
30 มิถุนายน 2563 บริการส่งสิ่งของเหมาจ่ายราคาประหยัดค่าบริการชิ้นละ 19 บาทราคาเดียว
อืม
สำหรับสิ่งของฝากส่งน้ำหนักไม่เกิน 1 กิโลกรัมต่อชิ้น
ค่ะ
สิ่งของถึงปลายทางภายใน 2-5 วันทำการติดตามสถานะสิ่งของได้นะครับความคุ้มครองสูงสุดเนี่ย 1,000 บาทต่อชิ้นใช้บริการเก็บเงินปลายทางหรือว่า
อืม
CDO เรียกเก็บไม่เกิน 30,000 บาทต่อชิ้นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ส่ง SMS แจ้งผู้รับปลายทางคิดค่าบริการ
เออ
10 บาทต่อชิ้น
ค่ะ
จากวงเงินค่าสินค้าที่เก็บเงินได้แล้วเท่านั้นนะครับบริการยิ้มสู้ 19 ไปอีกนะครับถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ
ค่ะบริการ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ THP Contact Center
อืม
1545 หรือว่าเว็บไซต์ www.thailandpost.co.th
ค่ะ
ไปรษณีย์ไทยเครือข่าย ชีวิตและเศรษฐกิจไทย
บริการเก็บเงินปลายทางก็คือ
นะครับ
COD นะคะ
อ๋อครับ
แหม่ปรบมือให้ทั้งไปรษณีย์ไทยแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะ
เอาละ